ครับผมสวัสดีครับเพื่อนโอ้โหเมื่อคืนไงเป็นไงบ้างฮะโอ้โหผมรู้สึกว่า <laughs> ยังไม่หลับไม่นอนนะฮะง่วงอยู่เลยครับเนี่ย ก็น่าผิดหวังนะครับผมทายสกอร์ไว้ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงแต่ว่ามันเป็นไป ฝั่งตรงข้ามก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ชนะไป2-1นะครับซึ่ง ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมครับเพราะว่าการจัดตัวรู้สึกว่า มัน ผมว่ามันอาจจะผิดพลาดการจัดตัวผู้เล่นลงไปเล่นนะฮะถือว่า จริงๆแล้วท่านเจมิลเนอร์ควรจะ ท่านจะเปลี่ยนเป็นพวกตัว sub ตัวก็เรียกอะไรอ่ะตัวเปลี่ยนครึ่งหลังฮะประมาณนั้นสักช่วงเหลือเวลาสัก30 นาทีอะไรประเภทนี้ฮะอันนี้เอา ท่านเจมส์มิลเนอร์ลงมาเล่นก่อนก็ถือว่า โอ้ก็กองกลางเราสู้เขาไม่ได้เลยครับ จริงๆต้องให้ฟาบินโญ่ลงมาช่วยแต่ว่ามาเปลี่ยนครึ่งหลังซะ เปลี่ยนมาก็ ช่วยได้ครับแล้วก็ตามไล่ตามมา1-2ฮะถือว่ากองกลางเริ่มจะดีขึ้น ก็ถือว่าเสียดายครับเสียดายนะฮะเสียดายยังไงก็ ต้องส่งกำลังใจให้กัน เชียร์ต่อไปหวังว่าตัว ผู้เล่นที่เจ็บ ควรจะหายเร็วๆนะครับกลับมาช่วยทีมแล้วก็ รอให้นูนเจส ที่ติดโทษแบนก็ พ้นโทษแบนก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แล้วน่าจะดีขึ้นจาก ต้อง5นัดไปแล้วครับรอสถานการณ์มันดีขึ้นก่อนนะครับยังไงก็ เด็กของทั้งหลายก็ใจเย็นผมคนนึงต้องใจเย็นครับทำใจครับรอต้องรออย่างเดียวนะครับผม อ่ะไม่เป็นไรครับเพื่อนเราก็จะ เชียร์ต่อไปเราเป็น The Kop โอเคครับ